ข้าวนะคะ อันนี้ ออกรวงเร็วมาก ข้าวเบาค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พี่อันออกมานะ พี่อันก็เห็นข้าวออกรวงแล้ว นี่นะคะ เต็มเลยค่ะ ตรงนี้ดำก่อนเพื่อนนะคะ อันนี้ของเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข้าวเบาค่ะเขาเรียกว่าข้าวเบาเนาะ ออกรวงแต่เดือนกันยานี่ก็เรียกว่าข้าวเบานะคะ งามค่ะเนี่ย มีน้ำอยู่เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ โห รวงใหญ่ด้วย นี่น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ปกตินะคะ ข้าวเบาเนี่ยเขาจะเอา ดำ พื้นที่ที่ น้ำจะขังไม่ทนนะคะ หรือว่าที่นาดอนเนาะ เพราะว่าเขาจะรีบให้ออกรวงเร็วค่ะ เพราะว่า จะได้ทันกับน้ำนะ แต่อันนี้น้ำยังขังอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำยังขังอยู่ทุกคน โอ้โหข้าวก็สมบูรณ์มาก นี่นะคะ ออกรวงเต็มเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ โอ้ ได้เยอะนะ เดี๋ยวพี่อันพาเดินไปตรงนี้ ชมข้าวกันนะคะ อันนี้ข้าวเบาค่ะ ข้าวเบานะคะทุกคน นี่ค่ะ ข้าวงามมาก นี่นะน้ำยังอยู่เลย เนาะ ออกเต็มเลยนะคะ น่าจะเป็นเจ้าแรก เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ออกเนาะ พอดำทีหลัง อันนี้ดำก่อนเนาะนู่น เยอะอยู่นะนู่นน่ะ น่าจะเป็น ไร่สองไร่นะพี่อันว่าเนาะ เห็นไหม <laughs> นี่นะ โอ้ ดีมากดีมาก มีสั่นเล็กน้อย อันนี้เป็นน้ำนมแล้วเนี่ย รวงข้าวนี่ เป็นแล้วค่ะ เป็นแล้ว นี่ ไม่รีบนะ เป็นน้ำนมแล้ว เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ วันนี้ก็พามาชมข้าวเบาเขานะคะ ข้าวบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ความสวยงามของข้าวค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ